สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับสู่บนไลฟ์ในวันนี้ครับเป็นวาระพิเศษก่อนที่จะมีการ เลือกตั้งนะครับตอนนี้นับถอยหลังแล้วนะครับในการเลือกตั้งนายกอบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับในทั่วประเทศนะครับและที่อุบลราชธานีของเราก็เลือกตั้งอบจ.อุบลราชธานี วันนี้นะครับ หลังจากที่ได้มีการจัดเวทีกันไม่ว่าจะเป็นไทย PBS ที่นำนักวิชาการมาพูดคุยกันหรือเนชั่นเมื่อวานนี้ก็มีการจัดดีเบตนะครับมีผู้สมัครทั้งหมด7ท่านเนี่ยมา3ท่านด้วยกันนะครับเมื่อวานนี้ที่สุนีแต่วันนี้เราจะมาได้คุยกันหลักการสำคัญบางคนบอก ไปเลือกทำไมเนี่ยนายกอบจ.นะครับบางคนก็บอกโหถึงเวลาแล้วไม่ได้เลือกตั้งนานแล้วเนี่ยเราจะต้องมาเลือกกันนะครับและวันนี้เราจะได้คุยกับรองผู้อำนวยการซึ่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคุณสัญญากรุงแก้วครับจะมาพูดคุยกับเราครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณสุชัยและสวัสดีไปยังท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับขออนุญาตเรียกท่านผอ.แล้วกันนะครับตอนนี้รักษาการเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงได้เป็นผอ.
<laughs> ครับ แล้วแต่ผู้บังคับบัญชาจะพิจารณานะครับ
<laughs> เหนื่อยไหมครับท่านตอนนี้งานหนักเป็นพิเศษเลย
ก็ จังหวัดอุบลราชธานีก็เป็นจังหวัดใหญ่นะครับ ก็ พอสมควรอยู่ครับ
ครับน่าจะเป็นงานและงานใหญ่งานแรกของท่านในตำแหน่งนี้หรือเปล่าครับ
ครับมารักษาการก็งานใหญ่งานแรกนะครับ
ครับก็เลยงานเข้าเลยนะฮะ
ผมก็เคยทำเลือกตั้งอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดใหญ่มาพอมีประสบการณ์บ้างครับ
โอ้
ก็มา
ครับ
ช่วยในการสนับสนุนกกตท้องถิ่นกับผอ.กกตประจำอบจ.ได้อยู่บ้างครับ
ครับครับคุณผู้ชมถ้ามีคำถามก็สามารถพิมพ์ถามเข้ามาได้นะครับท่านผอ.ครับวันนี้เห็นว่ามา25อำเภอกับทางอบจ.มาทำอะไรกันบ้างครับ
ครับเรียนท่านอย่างนี้ครับ ว่า อบจ.นะครับ โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการประจำอำเภอ
อืม
เพื่อทำหน้าที่บริหาร การเลือกตั้ง 42 เขตเลือกตั้งนะครับของจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ ครับ
ทีนี้ก็ เลยเชิญนะครับคณะอนุกรรมการประจำอำเภอทั้ง 25 อำเภอนะครับ มาทำความเข้าใจวันนี้ก็เน้นในเรื่องของกระบวนการที่จะไปอบรม
อืม
ให้ความรู้กับ คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
อืม
ที่จะ ไปอบรมก่อนวันเลือกตั้งประมาณ7 วันนะครับก่อนวันเลือกตั้งนะครับวันนี้ก็ จะเน้น เรื่อง การมอบหมายคณะอนุกรรมการไปทำหน้าที่ ให้ความรู้สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับกปน.นะครับเป็นพิเศษนะครับวันนี้ก็จะใช้เวลาทั้งวันเลยครับ
อืม อืมครับครับ มีคำถามอะไรเป็นพิเศษในการอบรมครั้งนี้ไหมครับคำถามที่เจอบ่อยที่สุดครับในการอบรม
ครับขออนุญาตครับไม่ค่อยได้ยินนะ
ครับคำถามที่เจอบ่อยคำถามที่เจอบ่อยนะครับของผู้ที่มาอบรมนี่ครับมักจะถามเรื่องอะไรครับท่านครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็ในเรื่องของ กระบวนการนับคะแนนนะครับ เรื่องของการวินิจฉัยบัตรดีบัตรเสียซึ่งค่อนข้างที่จะชัดเจนครับเพราะ
อืม
กระบวนการในการอบรมกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนี้จะมีภาคบรรยายนะครับ บรรยายให้ความรู้ในเรื่องระเบียบกฎหมายกระบวนการจัดการเลือกตั้ง
อืม
ในภาคเช้านะครับถึงเที่ยง ทีนี้ภาคบ่ายเนี่ยครับเป็นเรื่องสำคัญก็คือในเรื่องของการ
อืม
ดำเนินการ ฝึกปฏิบัติ นะครับให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ได้ทดลองปฏิบัติจริงๆนะครับซึ่งเราจะมีฐาน
อืม
การ ลงคะแนนนะครับ
ครับ
กระบวนการลงคะแนนทั้งหมดนะครับจะเป็นฐานฝึกปฏิบัตินะครับ
ครับ
และก็ฐานที่2ก็จะเป็นเรื่องของการนับคะแนนนะครับกระบวนการนับคะแนนต่างๆนะครับการวินิจฉัยบัตรอะไรต่างๆนะครับก็จะหมุนเวียนให้กรรมการประจำหน่วยที่มาอบรม
อืม
ได้ทดลองทำทุกคนนะครับในหน่วยเลือกตั้งนั้นแล้วก็ฐานสุดท้ายก็คือการจัดทำรายงานต่างๆจนถึงกระบวนการที่ส่งบัตรเลือกตั้งไปยังคณะอนุกรรมการอำเภอนะครับเพื่อทำงานรวมผลคะแนนที่อนุอำเภอก่อนที่จะ
อืม ครับ
มาประกาศผลคะแนนที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดต่อไปนะครับ
ครับ
ก็คิดว่ากระบวนการ การ อบรมกรรมการประจำหน่วยครั้งนี้ กกต.กลางนะครับมีมติว่า ใช้เวลา6 ชั่วโมงนะครับ
อืม
ก็จะแบ่งเป็นภาคเช้าและภาคบ่ายอย่างนี้ครับผมคิดว่าชัดเจนดีครับ
อืมครับทั้งภาคเช้าภาคบ่ายครับ
ครับแล้วก็น่าจะไปปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องนะครับ
ครับ
<laughs> ก็คลายความกังวลไปเยอะนะครับเพราะเราชัดเจนทุกขั้นตอนนะของอุบลราชธานีชัดเจนทุกขั้นตอนครับ
ครับ อืม ครับอีก17-18วันแล้วเนี่ยมีความหนักใจอะไรบ้างครับท่านหนักใจอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็คงไม่หนักใจแล้วล่ะครับเพราะว่าได้เตรียมพร้อม มา ทุกขั้นตอนเลยครับ
อืม
ในเรื่องของ กระบวนการต่างๆนะครับ ก็จะมีขั้นตอนต่อไป นะก็คิดว่าไม่หนักใจแล้วก็คือนี่แหละครับให้คณะอนุกรรมการอำเภอนะครับไป ดำเนินการจัดอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจ ที่ถูกต้องนะครับให้ กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง แล้วก็รับมอบวัสดุอุปกรณ์นะครับแล้วก็ไปดำเนินการ ในวันเลือกตั้งนะครับก็คิดว่า ไม่น่ามีอะไรหนักใจครับมาถึง
อืม
ขั้นตอนกระบวนการที่นั้นนะครับ
ครับมีการร้องเรียนเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงบ้างหรือยังครับท่านครับซื้อสิทธิ์ขายเสียง
ครับจังหวัดอุบลราชธานีเรายังไม่มีครับยังไม่มีเรื่องการร้องเรียนในเรื่องการ
ยังไม่มีเลย อ๋อ
กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับยังไม่มีครับ
ฮะฮะท่านครับช่วยบอกประชาชนย่อๆสั้นๆหน่อยว่าทำไมเราถึงต้องไปเลือก นายกอบจ.ครั้งนี้ บางคนงงๆยังงงๆเหมือนกันนะครับบางคนก็ใช้สิทธิ์ครั้งแรกทำไมต้องไปเลือกมันสำคัญยังไงท่านช่วยบอกความสำคัญให้ฟังหน่อย
ครับในเรื่องสำคัญนี้คิดว่าสำคัญแน่นอนครับก็เป็นเรื่องของ การมอบอำนาจอธิปไตยนะครับ ของประชาชนในระดับท้องถิ่นนะครับเพื่อเลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่แทนเรานะครับ
อืม
ในระดับท้องถิ่นซึ่งเป็นการมอบอำนาจจาก รัฐบาลนะครับ ให้ท้องถิ่นใช่ไหมครับได้จัดการตนเองในเรื่องต่างๆตามกฎหมายทีนี้
ครับ
ก็ไปดูแลเรื่อง ปากท้องประชาชนนะครับความทุกข์ยากของประชาชนและพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้านะครับนี่สำคัญอย่างที่หนึ่งนะอย่างที่สองในเรื่องของกฎหมายนะครับ
อืม
การเลือกตั้งเป็นนักสิทธิและเป็นหน้าที่ด้วยครับ
อืม
เป็นหน้าที่ที่จะต้องไปเลือกตั้ง
ครับ
ถ้าไม่ไปเลือกตั้งก็จะถูกจำกัดสิทธิ์6ประการนะครับ
อืม
ซึ่งผมขออนุญาตนำเรียนไปเลยนะ
ได้ครับได้ครับ
จำกัดสิทธิ์6ประการก็คือในเรื่องของ จำกัดสิทธิประการแรกนะครับ ก็คือ จำกัดสิทธิในการสมัครเลือกตั้งสส หรือสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ
อืมลงไม่ได้อืม
แล้วก็สิทธิ สมัครเลือกเป็นสวนะครับ ถูกจำกัดสิทธิประการที่สองก็คือ สิทธิ สมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็สิทธิ ถูกจำกัดสิทธิประการที่สามนะครับคือการเข้าชื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นนะครับก็จะมีกฎหมายถอดถอนอีกของท้องถิ่นนะครับ
อืม
ถูกจำกัดสิทธิประการที่สี่ก็คือการดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองนะครับ
อืม
และก็ข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองนะครับ แล้วก็ ถูกจำกัดสิทธิ์ในเรื่องของการดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่นนะครับเลขานุการรองเลขานุการนะครับเป็นผู้ช่วยเลขานุการ
อืม
เป็นประธานที่ปรึกษาเป็นที่ปรึกษา หรือคณะที่ปรึกษาของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับฝ่ายบริหารและสุดท้ายนะครับฝ่ายสภาฝ่ายนิติบัญญัติอีก
ไม่ได้เลยอืมอืม อ่า
ก็ ถูกจำกัดสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาและเลขานุการ
ครับ
และผู้ช่วยนะเลขานุการประธานสภานะครับนี่คือ6ประการนะซึ่งเป็นกฎหมายใหม่ด้วยท่านครับ
อืม
ท่านผู้ฟังครับเป็นกฎหมายใหม่นะ และก็การถูกจำกัดสิทธิ์นี่ก็เป็นกฎหมายใหม่อีกว่า
โอ้
จะถูกจำกัดสิทธิ์อยู่เป็นระยะเวลาครั้งละ2ปีนับแต่เราไม่ไปเลือกตั้งนะครับ
โอ้ 2 ปีอืม
ซึ่งจะไปใช้สิทธิ์กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่สิทธิ์ไม่คืนมาเหมือนก่อนนะ
อ๋อเหรอฮะ
จะต้องรอครบระยะเวลา2 ปีนั่นแหละครับสิทธิ์จึงจะคืนมานะ
ในสองปี ในสองปีนี้สิทธิ์ไม่คืนมาเมื่อก่อนนี้ถ้ามาเลือกตั้งก็สิทธิ์คืนมานี่สองปีภายในสองปีนี้ไม่คืนมาเลยนะฮะ
ครับไม่คืนมาเลยครับ
โอ้
เป็นระยะเวลา2 ปีเลยครับนับแต่วันที่เราไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะ
ครับ ครับ
ครั้งที่เราไม่ไปใช้สิทธิ์นะ
ครับ
ไม่ได้ไปทบต้นทบดอกกันนะ
ครับครับ
ถ้าสมมติว่ามันจะใกล้หมด2 ปีแล้วใช่ไหมยังไปได้1 ปี
อ่า
ปรากฏมีเลือกตั้งเราไม่ไปใช้สิทธิ์อีกก็เริ่มนับใหม่เป็น2 ปีครับไม่ได้เอา
โอ้
เหลือ1 ปีที่มีอยู่มาบวกเป็น3 ปีไม่ใช่นะคือครั้งละ2
โอ้
ปีนับจากวันที่เราไม่ไปใช้สิทธิ์ครั้งสุดท้ายนั่นแหละครับ
โอ้ นับใหม่ทุกครั้งเลยอืม
ทีนี้ถ้าสมมติว่ามีจำเป็นจริงๆนะครับในวันเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
มีจำเป็นจริงๆว่าไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
เออใช่ฮะ
ก็กฎหมายยังเปิดโอกาสนะครับให้แจ้งเหตุผลความจำเป็นนะที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ นะครับ ก็แจ้งก่อนเลือกตั้ง 7 วันนะ
ทำยังไงบ้าง
ก็คือระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 ธันวาคม 2563 เนี่ยครับ
อืม
ถ้าเรารู้ว่า ในวันเลือกตั้งนี้มีเหตุจำเป็นไม่อาจไปใช้สิทธิ์ได้ก็ไปแจ้ง
ครับ
เหตุต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นนะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะมีแบบฟอร์มให้อยู่หลังจากนั้นนะสมมติว่าในวันเลือกตั้งจริงๆนะครับ เรา ยังไปใช้สิทธิ์ได้อยู่นะถึงแจ้งเหตุแล้วนะครับก็ไม่ได้ตัดนะ
อืม โอ้ไม่ได้ตัดไปเลือกได้
ไม่เราแจ้งเหตุไว้แล้วว่าไม่ไปใช้สิทธิ์เหตุจำเป็นไม่อาจไปใช้สิทธิ์ได้แต่วันเลือกตั้งเหตุนั้นสิ้นสุดลง
อืม
เราก็ยังไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ปกตินะไม่ตัดสิทธิ์ ครับหลังจากนั้น7
อืม
วันหลังจากวันเลือกตั้ง ก็สามารถแจ้งได้เองนะถ้าในวันเลือกตั้งเกิดเจ็บป่วยกระทันหันขึ้นมานะครับ
อืมอืมอืม
มีความจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยต้องไปห่างไกลจากที่เลือกตั้งนะครับ
ครับ
จะต้องเดินทางออกนอกราชอาณาจักรหรือได้รับคำสั่งของทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้งนะครับ อยู่ห่างไกลจาก ที่เลือกตั้งเกินกว่า100 กิโลเมตรเนี่ยประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็สามารถไปแจ้งเหตุได้หลังวันเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งครับต่อนายทะเบียนอำเภอนายทะเบียนท้องถิ่นที่เรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ
อืม
ทีนี้แจ้งเหตุอาจจะมอบหมายให้คนอื่นไปแจ้งแทนก็ได้นะ
อืม
หรืออาจจะแจ้งทางไปรษณีย์
อืม
หรือ อาจจะ ไปแจ้งด้วยตนเองนะครับกับ
อืม
สามประการนะผมว่าหมายคนอื่นนะกรณีจำเป็นหรืออาจจะให้อาจารย์จะไปด้วยตนเองนะ
ครับ
แล้วก็ ส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนนะครับ
ครับ ครับก่อน7วันก่อน7วันก่อนเลือกตั้งแล้วก็7วันหลังเลือกตั้งนะถ้าไม่ได้ไปเลือกตั้งเนี่ย
ครับหน้าเจ็ด
จะไม่อยากเสียสิทธิ์เนี่ยต้องไปแจ้ง
หลังเจ็ดนะ จำง่ายครับหน้า7 วันหลัง7 วันนะ
ฮะ
หน้า7หลัง7นะ
ฮะ
ครับ
ก็ไปแจ้งจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะครับถ้าไม่ไปแจ้งนี่จะเสียสิทธิ์เลยนะครับ
ใช่จะเสียสิทธิประการนำที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ
อืมครับครับ
ครับ
ครับท่านผอครับเงินที่เอามาใช้สำหรับ การบริหารอบจเนี่ยเห็นว่าปีหนึ่งหมื่นกว่าล้านใช่ไหมครับหมื่นกว่าล้านเนี่ยเราจะต้องเลือกตัวแทนเราเข้าไปบริหารถูกต้องไหมฮะ
นะครับ
ครับ เงินที่เอามาใช้กับงบประมาณต่างๆอบจนี่เห็นว่าปีหนึ่งหมื่นกว่าล้านใช่ไหมครับที่จะต้องเราจะต้องเลือกคนเข้าไปใช้ตรงนี้แทนเราเนี่ย
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเท่าไหร่นะแต่ว่าที่ทราบก็คือถ้าเรื่องเลือกตั้งแหละครับก็ต้องใช้งบประมาณของ
ฮะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งกฎหมายบัญญัติไว้นะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ ของจังหวัดอุบลราชธานีเรานี่ก็ประมาณ 60-70 ล้านบาทนะครับก็เยอะอยู่นะ
อันนี้คืองบในการเลือกตั้ง
แต่งบประมาณ ในการบริหารนี่ผมไม่แน่ใจนะท่านครับ
โอ้ครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคราวนี้ ส่วนของ การ เลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยท่านก็มีความพร้อมอยู่พอสมควรนะครับมีอะไรที่คิดว่าประชาชนน่าจะทราบ ก่อนที่จะเลือกตั้งในวันที่20ธันวานี้ครับ
ครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับผมกำลัง คิดอยู่ว่าจะประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของอย่างแรกเลยนะในเรื่องของการตรวจสอบสิทธิเลือกตั้ง
อืม
ของผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับ
อืม
ซึ่ง เราตรวจได้จากการประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ตรวจได้ที่หน่วยเลือกตั้ง นะครับ แล้วก็ตรวจได้ที่ที่ว่าการอำเภอนะ แล้วก็สุดท้ายก็มาตรวจได้นะที่ทำการของสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่ครับปิดไว้3ที่นะครั้งนี้1ที่หน่วยเลือกตั้ง2ที่อำเภอ3ที่อบจนะครับ
ครับ ครับ
พูดให้เข้าใจง่ายนะครับ
ครับ
ทีนี้ ยังมีอีกครับ ก่อน วันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า15วันเนี่ยครับวันสุดท้ายก็จะเป็นวันที่4กับวันพรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้แล้วอืม
ก็จะมีการแจ้ง หนังสือไปถึงเจ้าบ้านนะ แจ้งหนังสือไปถึงเจ้าบ้านทุกครัวเรือนนะครับในเรื่องของ การไป การมีสิทธิเลือกตั้งนะแจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งไปยังเจ้าบ้านทุกครัวเรือน
ครับ ครับ
นะซึ่งในนั้นก็จะมีรายละเอียดนะครับ ชื่อ ของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
อืม
ของ บ้านเลขที่ของท่านนะครับ
ฮะ
แล้วก็ในเรื่องของ ที่เลือกตั้งวันเวลาสถานที่เลือกตั้งนะครับ
ครับ
ไปเรียบร้อยนะครั้งนี้ก็ เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 ใช่ไหมครับเวลานะครับเรื่องเวลานิดนึง
ครับ
เวลาก็ขยายไปนะครับจากกฎหมายเดิม
ครับ
ก็ 08.00 น. ถึง 15.00 น. ใช่ไหมครับ
ครับ
กฎหมายปัจจุบันนี้ขยายไปถึง 17.00 น. นะครับ
5 โมงเย็นอืม
ครับ 8 โมงเช้า ถึง 5 โมงเย็นนะ
อืม
ครับ
ครับ
ทีนี้ก็ ในเรื่องของการตรวจสอบนี้นะก็ ให้เราสังเกตว่าหนึ่งนะครับหนังสือแจ้งเจ้าบ้านที่ไปรษณีย์ส่งเนี่ยเพื่อนบ้านของเราเนี่ยใกล้ๆบ้านได้รับหมดแล้วนะ แต่เรานี่ยังไม่ได้รับ
อืม อืม
นะ ก็ให้ไปตรวจนะ บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ใกล้ที่สุดอาจจะที่อำเภอนะอยู่ใกล้อำเภอ
ครับ
แต่ถ้าอยู่ใกล้ที่เลือกตั้งก็ไปที่ที่เลือกตั้งก็ประกาศไว้นะ ครับถ้าอยู่ใกล้อบจ.ก็ไปที่อบจ.ตรวจสอบบัญชีรายชื่อถ้าไม่มีนะ
ครับ
ถ้าไม่มีก็ให้เอาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านแล้วก็บัตรประชาชน
อืม
ไปนะสำนักทะเบียนอำเภอ หรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นนะเดี๋ยวผมแปลความนิดหนึ่งสำนักทะเบียนอำเภอก็คือที่ว่าการอำเภอนั่นแหละครับ
อืมไปที่อำเภออืม
ครับ ครับแต่ถ้าเป็นเทศบาลตำบลก็ไปที่ว่าการอำเภอนั่นแหละครับสำนักทะเบียนจะอยู่ที่เดียวกัน
อืมครับ
นะแต่ถ้าเป็นเทศบาลเมืองเทศบาลนคร ก็จะไปที่เทศบาลเมืองเทศบาลนครเลยครับเพราะสำนักทะเบียนจะแยกไว้ต่างหากนะ
ครับ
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 ก็เอา อย่าลืมเอาทะเบียนบ้านไปนะฉบับเจ้าบ้านไปแสดงกับบัตรประชาชนนะไปยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นในการเพิ่มชื่อนะซึ่งจะต้องเพิ่มชื่อก่อนเลือกตั้งไม่น้อยกว่า10วันนะซึ่งวันสุดท้ายก็คือวันที่9ธันวาคม2563เพราะฉะนั้นเราต้องไปจากวันที่9ขึ้นไปนะ
อืม ครับ ครับ
ถ้าเลยจากวันที่9แล้วเนี่ยก็หมดสิทธิ์แล้วครับเพราะว่าเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด
อืม อืม
ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า10วันให้เพิ่มชื่อถอนชื่อ
ครับ
ถอนชื่อก็เช่นกันนะครับ ในบัญชีรายชื่อมีใครไม่รู้นะ มาอยู่ในบัญชีรายชื่อในทะเบียนบ้านของเราแต่พอมาตรวจดูทะเบียนบ้านแล้ว ไม่มีชื่อบุคคลคนนี้อยู่นะครับก็ให้ไปถอนชื่อ
อืม อืม
ต่อนายทะเบียนอำเภอและนายทะเบียนท้องถิ่นนะครับ
อืม ครับ
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวอาจจะมีผีเข้ามาอยู่ในบ้านเรานะฮะ
นะ
ฮะส่วนของการตรวจสอบนี่มันมีเว็บไซต์ของกกตหรือว่าแอปพลิเคชันของกกตให้กรอกแล้วก็จะมีข้อมูลออกมาว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็หน่วยไหนเนี่ยตรงนั้นสามารถใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับท่านผอครับ
ครับ อันนี้เรื่องนี้ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนเลยครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งส่วนกลางนะครับก็ได้ทำ MOU นะครับกับ นายทะเบียนกลางนะครับ
อืม
นายทะเบียนกลางทำแอปพลิเคชัน นะชื่อว่า Smart Vote นะ
อืม
Smart Vote หรือแอปพลิเคชันฉลาดเลือกนี่แหละครับ
ฮะ
มีข้อมูลหมดนะผู้สมัครรับเลือกตั้งนะสามารถเข้าไปดูได้ตอนนี้กำลังปรับฐานข้อมูลอยู่นะก็จะใช้ได้เร็วๆนี้
อ๋อ ฮะ ฮะ
นะท่านก็ไปดูประวัติผู้สมัครได้ นะครับทั้งสมาชิกท่านนายกทั่วประเทศเลยนะ
โอ้
สอง
ฮะ
ในเรื่องของท่านเข้าไปดู
อืม
ว่าท่านมีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไหนนะไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนเข้าไปดูได้หมดนะโดยใส่เลข13หลักเข้าไปนะ
ครับ
ก็จะปรากฏออกมาว่า ท่านมีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไหนนะที่เลือกตั้งที่ใด นะถ้าไม่มีชื่อก็ต้องรีบไปเพิ่มชื่อเนี่ยก็ได้อีกที่หนึ่งครับแล้วก็ในนี้ก็จะมีความรู้เรื่องกฎหมายเลือกตั้งอะไรต่างๆดูได้หมดนะครับ
อืม อืม
แล้วก็แอปหนึ่งก็คือในเรื่องของตาสับปะรดนะ
ครับ
แอปตาสับปะรดถ้าติดตั้งได้ก็คือในเรื่องของ การ ช่วยแจ้งเบาะแสแจ้งเหตุในการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งทั้งนี้กฎหมาย ใหม่นะก็ให้รางวัลนะครับผู้แจ้งเบาะแสหรือผู้นำจับด้วยนะครับ
โอ้
ถ้าในระดับนายกอบจนะครับ
ครับ
ถ้า ได้ ผู้สมัครนะมีหลักฐานแล้วก็กกต.มีมติให้ใบเหลืองนะครับ
อืม
ก็จะมีรางวัลให้ประมาณ100,000 บาทนะถึง200,000 บาทประมาณนี้ครับถ้าใบส้มก็100,000 ถึง 300,000 นะถ้าได้ใบแดงใบดำอีกนะ ถ้าใบแดงใบดำนี้ก็ได้ประมาณ100,000 ถึง1 ล้านนะ
โอ
ก็นี่ก็แล้วแต่ดุลพินิจว่ามัน
้ ครับ
ของกกต.นะซึ่งจะมี ระเบียบในการเบิกจ่ายอยู่นะ
ครับ
แล้วก็อีกประการหนึ่งถ้าถึงศาลนะถ้าศาลตัดสิน ว่าคนนี้ผิดกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะ
อืม
ถ้าท่านเป็นผู้แจ้งเบาะแสหรือเป็นผู้แจ้งหลักฐานเนี่ยนะ
ครับ
ก็มีสิทธิ์ได้ค่าปรับครึ่งหนึ่งอีกต่างหากครับ
โอ้รวยเลยนะฮะรวยเลยนะฮะ <laughs> แจ้งที่ไหนแจ้งที่ไหนครับท่านแจ้งที่ไหนครับให้แจ้งที่ไหนถ้าเจอเบาะแสแบบนี้แจ้งที่ไหนมีโอกาสได้เงิน100,000ถึงล้านเลยนะฮะ
ครับ ถ้าใกล้สุดนะครับก็สถานีตำรวจได้เลยเพราะการกระทำผิดนะสถานีตำรวจภูธร ที่ใกล้ที่สุดนะครับ2ที่กกต.จังหวัดนะ
ครับ
3ก็แจ้งไปที่กกต.กลางมันจะมีสายด่วนเลือกตั้งนะครับท่านครับ
อืม
สายด่วนเลือกตั้ง
ครับ
นะครับสายด่วนเลือกตั้ง1444นะครับ
ครับ
สายด่วนเลือกตั้ง1444นี่แจ้งเบาะแสโดยเฉพาะเลยครับ
โอ
ขอ้งกกต.ส่วนกลางนะผ
1444 อืม
ู้กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งแล้วก็จะมีกฎหมายอีกนะครับ
ครับ
ในกรณีท่านมาเป็นพยาน ให้กกต.นะครับ ก็ จะมีการคุ้มครองพยานอีกครับ
อืม
มีกฎหมายคุ้มครองพยาน
ครับ
นะ แต่ว่าถ้าท่านเกิดว่า เขามา ซื้อเสียงท่านนะท่านรับเงินแล้ว นะสมมติท่านรับเงินแล้ว
ครับ
แล้วก็มาแจ้งก่อนถูกจับกุมเนี่ยนะ มาแจ้งกกต.ก่อนถูกจับกุม นะอันนี้ก็จะกันไว้เป็นพยานได้นะกฎหมายต้องดูรายละเอียดจะกันท่านไว้เป็นพยานอีก
ครับ
นะ
ครับ
กันไว้เป็นพยานแล้วก็ไม่ดำเนินคดีนะแล้วก็อาจจะได้รางวัลด้วยนะอย่างที่ว่านะครับ
อืม อืมครับ
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์
อาแต่บางทีคนก็กลัวกันนะท่านนะคนก็กลัวกันว่าแหมเดี๋ยวแจ้งเบาะแสแล้วเกิดแหมได้ลูกตะกั่วมาแทนนี่มันไม่คุ้มกันเหมือนกันท่านจะยืนยันความปลอดภัยตรงนั้นยังไง
นะครับ
<chuckles>
ครับก็ คงจะมีกฎหมายคุ้มครองพยานเนี่ยครับที่พยายาม
อืม
ที่จะคุ้มครองพยานนะแต่ในเรื่องข้อเท็จจริงนี้ก็ผมก็คงจะพูด
ครับ
<laughs> ยากอีก
อ่า
นะครับแต่เรารับรองนะในเรื่องการคุ้มครองพยานพาท่านไปอยู่ในที่ปลอดภัย
ฮะ อ่า
มีค่าที่พักให้นะครับแล้วก็มีการมีค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอาหารอะไรให้นะครับดูแลท่านจนกว่าจะปลอดภัยนะครับ
อ่า อ่า ฮะ ครับ ครับครับ
จนกว่าศาลจะตัดสินด้วยว่าจะปลอดภัยนะครับ
ครับ
ครับ
ท่านครับมีคำถามมาว่า
ก็มีกฎหมายรองรับอยู่
หน่วยเลือกตั้งที่เราจะเลือกในครั้งนี้นี่เหมือนกับหน่วยเลือกตั้งสสที่เราเลือกตั้งครั้งก่อนหรือเปล่าครับเป็นหน่วยเดียวกันไหม
ครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีเราก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ
อ๋อ
ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหน่วยเลือกตั้งเดียวกับสสนะครับ
อืมส่วนใหญ่
ก็เราเพิ่มไปประมาณ100 กว่าหน่วยนะ
อืม
เนื่องจากเหตุผลว่า กฎหมายใหม่นี้ครับ
อืม
กำหนดให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ประมาณ 1,000 คน ต่อหน่วยเลือกตั้งนะแต่เนื่องจากมาตรการโควิดนะครับก็เลยเหลือ800นะ
ครับ
ยังไม่เกิน800ก็เลยมีหน่วยเลือกตั้งเพิ่มขึ้นตอนนี้อยู่ที่
ครับ อ๋อ
หน่วยเลือกตั้งนะครับทั้ง42เขตนี้รวมกันแล้วก็
อืม
3,123 หน่วยเลือกตั้งนะครับ
อืม
มีผู้มีสิทธิ์ก็ประมาณ 1,440,156 คนนะประมาณนี้ครับ
อืมครับงั้นก็คือส่วน
ถ้าประชากรนี่นะประชากรก็ประมาณ 1,878,000 กว่าคนนะ
ครับ ครับท่านั้นส่วนใหญ่ก็คืออาจจะได้เลือกตั้งหน่วยเดิมก็ลองดูบางทีก็บางคนก็หน่วยเดิมแต่ก็น้อยมากที่จะไปที่หน่วยใหม่นะฮะ อ่า
ใช่ครับน้อยมากน้อยมากครับเพิ่มขึ้นไม่มากแต่เพิ่มขึ้นก็ไม่อยู่ไกลนะ
ครับ ครับ
เราก็พยายามที่จะจัดที่เลือกตั้งไว้ไม่ไกลกันนะเพื่อความสะดวกของผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับ
ครับ ครับครับ ช่วงนี้สื่อสามารถทำโพลได้ไหมครับท่านเดี๋ยวนี้ทำโพลกันง่ายเรา7เบอร์อย่างนี้เราทำโพลผ่าน Facebook อะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะท่านฮะ
ครับคือทำโพลนี้มันมีกฎหมายไม่เหมือนเก่านะครับ
อ๋อ
นำเรียนว่าการทำโพลที่มีผลนะครับทำให้เป็นประโยชน์ต่อ คนใดหรือเป็นโทษต่อผู้ใดเนี่ยไม่สามารถทำได้เลยครับ
โอ้ไม่สามารถทำได้เลย
ครับไม่สามารถทำถ้าเป็นคุณเป็นโทษกับผู้สมัคร
ครับ
ก็ไม่สามารถทำได้
แต่ว่าครั้ง
แต่
ครับ
ถ้าก่อน10 วันหรือ7 วันเนี่ยผม ยังไม่แม่นนะผมไม่ได้เตรียมตัวมา ในส่วนนี้
ฮะ
คือจริงๆแล้วทำได้นะถ้าทางวิชาการทำได้แต่ห้ามก่อนเลือกตั้ง7 วันนะถ้าจะไม่ผิด7 วันหรือ10 วันนี่แหละครับ ห้ามทำเด็ดขาดนะแต่ก่อนหน้านี้ทำได้แต่ต้องไม่เป็นคุณเป็นโทษต่อผู้สมัคร
อ๋อ อ๋อครับถ้าสมมุติว่าทำโพลแบบหลังไมค์ ทำโพลแบบหลังไมค์ไม่ได้เผยแพร่สาธารณะอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับอย่างนี้ได้ก่อน7วันหรือ10วัน
ครับอันนี้กฎหมายก็ ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ถ้าทำส่วนตัวนี่เป็นยังไงบ้างเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะ
ครับครับครับท่านครับท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมซึ่ง
ครับ
20 ธันวานี้จะต้องไปเลือกตั้งไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้านะฮะครั้งนี้ต้องไปเลือก 20 เลย เชิญครับท่านครับท่านผอ.ครับ
ครับ ครับก็คงจะฝากให้ทุกท่านได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ โดยพิจารณาเลือกนะครับ คนดี นะครับมีความรู้ความสามารถนะแล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ ไปทำหน้าที่แทนท่านนะครับก็ขอเชิญชวนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้มากที่สุดนะครับโอกาสที่จะเลือกตั้งก็4 ปีมีครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ มันเป็น หน้าที่ด้วยนะถ้าท่านไม่ไปใช้สิทธิ์ก็ต้องแจ้งเหตุนะแต่อยากเชิญชวนให้ไปใช้สิทธิ์กันให้มากที่สุดครับ
ครับครับขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคุณสัญญากรุงแก้วนะฮะขอบคุณมากเลยครับท่านครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่นคือท่านผอ.กกต.นะครับได้มีโอกาสมาพูดคุยกับเรานะครับแล้วก็ อยากจะเรียนกับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับว่าวันที่ 20 ธันวาคมนี้ นะครับแหมถามจะมีบัตรเขย่งนะถาม ผมดูเห็นช้าไปหน่อยนะฮะ <laughs> ไม่ได้ถามท่านไปแล้วนะครับ จะมีบัตรเขย่งก็คงไม่มีมั้ง <laughs> บัตรเขย่งแหมคุณพอลล่านะครับคุณพอลล่าขอบคุณที่ถามมานะครับถามไม่ทันท่านไปก่อน ก็มีความสำคัญมากครับเพราะการบริหารเงินมากมายขนาดนี้เราจะต้องให้ตัวแทนของเราถ้าเลือกคนโกงเข้าไปเลือกคนที่จะไปทุจริต เงินก็จะไม่ได้กระจายมาสู่พวกเราอย่างแท้จริงนะครับแล้วหลายเรื่องที่อบจ.ทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆนะฮะที่เป็นอบจ.ซึ่งทำเรื่องใหญ่ๆที่อบต.ไม่สามารถทำได้เนี่ยจะต้องทำท่าน 20 ธันวาไปเลือกตั้งกันนะครับและถ้าเรามีเบาะแส มีโอกาสได้เงินแสนถึงเงินล้านเลยนะฮะ นี่ แจ้งได้ทั้งตำรวจทั้งกกต.ทั้งส่วนกลางนะครับหรือเบอร์โทรเราเดี๋ยวนี้เรา search ในเว็บอะไรต่างๆได้นะครับ ง่ายๆถ้าขี้เกียจไปตรวจสอบที่หน่วยเลือกตั้งหรือที่อบจ.นะครับเราก็มี ส่วนของเว็บไซต์ส่วนของแอปพลิเคชันเมื่อสักครู่พอดีผมพยายามที่จะเอาขึ้นไม่ได้นะฮะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งยังไม่สามารถแสดงผลได้ไม่เป็นไรนะฮะก็คือแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับ Smart Vote ทั้ง Android แล้วก็ iOS เนี่ยเข้าไป search คำว่า Smart Vote แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันนี้พิมพ์บัตรประชาชนลงไปนะครับแล้วเขาก็จะบอกเลยว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็เลือกตั้งหน่วยไหนที่ไหนอย่างไร นะครับเอาเวลาหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับมีมา คุณพอลล่าที่บอกว่าจะมีบัตรเขย่งหรือเปล่าคะนี่นะครับ <laughs> อาจจะต้องตอบแทนว่าไม่มีน่าจะไม่มีนะครับแต่ถ้ามีพวกเราก็ต้องเป็นหูเป็นตาให้กับทางกกต.นะครับซึ่งอาจจะมีคนจำนวนจำกัด หวังว่าทุกคนจะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันแล้วก็การเลือกตั้งห่างเว้นห่างมายาวนานหลายคนก็คิดว่าบอกกันว่ามีประชาธิปไตย ผู้บริหารจะต้องมาจากประชาชนนะครับครั้งนี้นี่ก็เป็นครั้งที่เราจะได้มีสิทธิ์มีเสียง นะเราจะได้ยิ่งใหญ่อีกครั้งนึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องออกไปเลือกตั้งกัน เลือกคนดี นะฮะถ้าดูแล้วนะครับก็มีเลือก2ใบนะฮะเมื่อสักครู่ไม่ได้พูดถึงเลยก็คือเลือกนายกอบจ.1ใบเลือกสอบจ.อีก1ใบก็ดูว่าเขตท่านเนี่ยมีใครลงถ้านายกอบจ.ก็เลือกทั้งจังหวัดมีทั้งหมด7หมายเลขด้วยกันนะครับส่วนสอบจ.ก็แต่ละหน่วยแต่ละหน่วยก็ดูกันไปนะครับ นั้นถ้าหากว่าดูแล้วนายกอบจ.หรือว่าสอบจ.ทั้ง7หมายเลขเนี่ย ไม่มีใครต้องตาต้องใจเลยแล้วก็มีช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนได้เหมือนกันนะครับอ่ะขอให้ทุกท่านได้ไปเลือกตั้งกันในวันที่20 ธันวาคมนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ